ถ้าตามในเรื่องก็คือเทเลกรุปเนี่ยถ้าตามในเรื่องเลยนะครับที่แบบฟังมาที่แบบหาข้อมูลมาก็คือว่าเทเลกรุปเนี่ยบอกว่าตัวเองอะ่ะจะเปิดเหมืองตอนแรกก็หาพวกเอ่อเ,เป็นพวกแร่ปกตินะครับอย่างพวกแบบแร่สังกะสีแร่ธรรมดาที่มันไม่ได้เกี่ยวกับการทําอาวุธก็เปิดไปเปิดบังหน้าไปสักพักหนึ่ง ไอ้สิ่งของพวกนั้นน่ะ <c oughs> มันเป็นแค่ฉากบางหน้าแต่จริงๆแล้วเนี่ยพอขุดไปขุดมาเนี่ยปรากฏว่าเหมืองแห่งนี้เนี่ยไม่ไม่ได้ไม่ได,ไได,ไได,ไได้ไม่ได้ขุดหาแค่พวกแร่พวกธรรมดาพวกนั้นครับจริงๆแล้วเนี่ยมันมีการขุดแร่อย,อย่างอื่นด้วยที่บางหน้าเอาไว้แล้วก็สัดส่วนของแร่ที่ที่มันขุดเอาไว้ตอนแรกที่เป็นแร่ธรรมดาเนี่ยถ้าเอามาประกอบกัน,นมันจะสามารถสร้างอาวุธนิวส,สร้างอาวุธไม่ใช่นิเวเคลียร์หรอเป็นสร้างอาวุธทางชีวภาพได้อย่างหนึ่ง ซึ่งตอนแรกที่เออบอกกับทุกคนว่าเออเรามาแค่ขุดเหมืองธรรมดาเป็นของธรรมดานะไม่ได้มีอันตรายอะไรแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันมีมันมีความรู้พอที่จะนําเอาสิ่งนั้นอะไปทาอาวุธที่ร้ายแรงกว่าก็คือเอาไอ้แร่ธรรมดาพวกนั้นแหละไปประกอบเป็นอาวุธโดยมีนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งน่าจะเป็นชาวเยอรมันหรืออะไรสักอย่างนี่แหละนะเ,เขาเขาได้ออกมาเตือนแล้วว่า เฮ้ย hey, ไอโครงการของเทอรลากุปเนี่ยมันไม่ได้ธรรมดาแล้วนะเว้ยมันมีอะไรรับลมคมในมากกว่านั้นอืมคราวนี้เนี่ยด้วยความที่ว่าภัยมันสุ่มเสี่ยงขนาดนี้เทรลากุปก็เลยจ้างยู i นเต็ด c u เคียวริตี้ก็คืออุเซกนั่นแหละมาป้องกันก็คือมาดูแลรักษาความปลอดภัยของเทรลากุปนี่แหละแล้วคอยปิดข่าวด้วยต้องบอกว่าไอเมืองทาคอฟเนี่ยมันเป็นเมืองที่ถูกตั้งอยู่ยใจมันเหมือนเป็นประตูที่เปิดไปหาฝั่งยุโรปกับเปิดไปหาทางฝั่งรัสเซียเลย ก็คืออยู่ตรงกลางแล้วก็เป็นเมืองที่มีอํานาจเหมือนกับจเจริญอะเจริญเป็นแบบของตัวเองอะสามารถอยู่ได้ด้วย,วยตัวเองแล้วก็ได้รับอิทธิพลความจเจริญทั้งทางฝั่ง,งทางฝั่งยุโรปด้วยแล้วก็ทางฝั่งรังเสเซียด้วยคราวนี้เรื่องมันก็ดําเนินไปคราวนี้พอความมาแตกก็คือ,อพอความมาแตกเนี่ยอันเนี้ยเรื่องความแตกเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่า มีเหตุการณ์ความรุนแรงมีคนที่หายไปหายไปแบบเ,เขตปกครองตัวเองใช่ครับมีคนที่หายไปมีคนที่หายไปอย่างไร้ร่องรอยก็คือประชาชนในเมืองทาคอฟถูกหายไปอย่างไร้ร่องรอยหาตัวไม่ได้ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นประจวบกับเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ต้องบอกว่าทาคอฟเนี่ยมันอยู่ในมันก็ยังเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะอยู่ในการปกครองของรัสเซียนะเหมือนกับเป็นประเทศเดียวกันแต่ว่าพูดง่ายเหมืนนอนยูเครนสมัยนี้ คราวนี้เนี่ย UN นก็พูดก็พูดมาเลยว่าเออเฮ้ยมันมีเรื่องแปลกเกิดขึ้นที่นี่นะขอมาดูหน่อย u ูเอ็นคนนั้นก็คือ P e a c e k e e p e r ครับ P e a c e k e e p e r ก็เลยเข้ามาเพื่อจะมาดูว่าที่เนี่ยเป็นยังไงแต่ก็ไม่สามารถที่จะเข้าไปเต็มตัวได้นะไม่สามารถที่จะเข้าไปในเมืองทาคอฟได้ก็เลยต้องมาจ้าง PMC ออย่างพวกพวกเราเนี่ยเพื่อเข้าไปหาข้อมูลไปสืบค้นนู่นนี่นั่นในขณะเดียวกันที่รัสเซียเขามองว่าเฮ้ย ยูเอ็นแม่งจะมายุ่งอะไรกับบ้านกูวะเหมือนกับที่มองตอนนี้ก็คือเฮ้ยเนโตแม่งจะมามามายุ่งอะไรกับยูเครนวะยูเครนแม่งเคยเป็นส่วนหนึ่งของรัสเซียนะเว้ยอันนี้แบบเปรียบเปยเฉยๆนะครับก็เลยส่งกองทัพรัสเซียเนี่ยส่งกองทัพรัสเซียเนี่ยมาปิดล้อมทาคอะอีกทีหนึ่งไม่ให้มีใครออกไม่ให้มีใครเข้าเพราะไม่มีใครออกไม่มีใครเข้าเนี่ยคนที่อยู่ในนั้นอะ่ะก็ต้องเอาชีวิตรอดแล้วยูอูเซกพวกอูเซกพวกยูเซกต่างๆที่อยู่ในนั้นเนี่ยก็กลายเป็นว่า ้องเอาชีวิตรอดเหมือนกันเพราะไม่สามารถที่จะออกไปได้แล้วเธอและกุ๊ปเนี่ยก็ล่มสลายเพราะว่า,ามีการประทะกันรุนแรงแล้วก็ทาให้เธอละกุ๊ปเนี่ยล่มสลายอันนี้เนี่ยไม่แน่ใจว่าเหตุผลที่ทาให้ล่มสลายมันมีอะไรมากกว่านั้นหรือเปล่าอาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับพวก Black Division ด้วยที่เข้ามาแทรกแซงหรืออะไรสักอย่างหนึ่งทุกคนก็เลยติดอยู่ในนั้นคราวนี้พวกพวกแบร์เนี่ยพวกแบร์เนี่ยเป็นกองกําลังพิเศษที่ถูกจัดตั้งขึ้นมาเป็นหน่วยลับครับ เป็นเหมือนหน่วยลับที่ถูกตั้งมาใน,ใน,ใ,นในเมืองของทาคอฟนี่แหละแต่เหมือนกับจะเป็นเขตท,ที่ใหญ่กว่ามั้งนอร์วิสอะไรสักอย่างนี่แหละครับถูกตั้งมาแบรนีิหมายถึงว่า b a t t n Encounter a น s o u t h r e ดเซาท์เรกองพันประจันบานถูกตั้งขึ้นมาเพื่อมาสืบว่าถูกตั้งขึ้นมาจากคนรัเสเซียนี่แหละทางฝั่งรัเสเซียนี่แหละเพื่อมาสืบว่าเชื่อถ้าเธอละคุปแม่งผลิตอาวุธได้จริงๆะ แล้วมีของอยู่ในนั้นจริงๆอ่ะก็ต้องไปเอามาดิวะมันเป็นเทคโนโลยีที่เกิดมาจากเรานะเว้ยมันเป็นเทคโนโลยีจากชาวรัสเซียนะเว้ยอะไรประมาณเนี้นึ่ออกปะก็เลยสอดแทรกเข้าไปอีกทีหนึง่งแต่ด้วยความที่ว่าก็ไม่อยากให้ UN เข้ามายุ่งแล้วก็ไม่อยากให้รีแอครีแอคของตัวเองแบบในสถานการณ์นั้นๆนะ่นะกับกับชนชาตินาโตเนี่ยดูแบบว่าเอ้ยทำไมคุณไม่ถึงทำไมคุณถึงไม่ ไม่รีแอคกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในประเทศของคุณเองเลยก็เลยส่งก็เลยส่งกองทัพลัสเซียเนี่ยมาบังหน้าเพื่อปิดเมืองเนี้ยไม่ให้มีใครออกไม่ให้มีใครเข้าไม่ให้มีอินฟอร์เมชันล่วงไหลไปหาทางฝั่งแบบยุโรปแล้วคราวนี้แบร์ Bear, อูเซกก็เลยติดอยู่ในนั้นสกาฟก็เลยติดอยู่ในนั้นทุกคนติดอยู่ในนั้นหมดเลยแล้วกลายเป็นว่าคนพวกนั้นนะก็ต้องเอาชีวิตรอดด้วยวิธีต่างๆจะไม่ว่าจะเป็นการฆ่าการยิงกัน หาทรัพยากรหาอาวุธถูกไหมแล้วเทรดเดอร์ก็คือพวกที่มีความสามารถที่อย่างเช่นพาพออย่างเช่นเฟนส์สเกียร์เมคคากแลกแมนเจเกอร์อ ence, ier, ic, man, ager, เนี่ยคนที่อยู่ในนั้นก็ก,ก,ก็เกิดขึ้นกลายเป็นเทรดเดอร์ต่างๆเป็น NPC ต่างๆคนพวกนี้คือเทรดเดอร์พวกนี้เ,เขาเรียกว่า เป็นเหมือนคนที่สามารถเอาข้อมูลจากข้างในออกไปข้างนอกแล้วก็เอามูลข้อมูลจากข้างนอกเข้ามาข้างในทาคอฟได้เพราะเพราะว่าทาคอฟเนี่ยเป็นเมืองที่ถูกปิดแล้วประมาณนี้เราก็เลยจําเป็นที่จะต้องเล่นเอ่อพีเเพื่อเอ่อพูดง่ายก็คือเราเล่นเพื่อให้มันไว้ใจไปเรื่อย,อยการทำเลเวลการทำเควสต่างๆก็คือเราสร้างความไว้ใจไว้เนื้อเชื่อใจกับพวกเทรเดอร์ต่างๆเพื่อเราได้อินโฟเมชันได้ของที่ดีขึ้นเพื่อเอาไปใช้ในการเอาชีวิตรอด ประมาณนั้น